ผีสามหัวของแท้อะ
โอ๊ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยผีชั่วปล่อยเด็กเลยนะ
สวยแล้วไม่มีไหม
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ต่อขายืดๆแบบนี้
แต่เราอยากเล่นอย่างนี้อ่ะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ อีเหม็นจังไปเล่นที่อื่นแล้ว
นี่ หนึ่งสองสามอ่ะอุ้ยไม่ได้ไม่ได้หนึ่งสองสาม อืม
กูกำลังทำอะไรอยู่หรอ
โอ้ยแพตตี้นั่งแพตตี้นั่ง
โอ้
อ้าปากอ้าปาก
อืม
อ้าว อร่อยไหม
อุ้ยอร่อยอ่ะกู
อ๋อเดี๋ยวควันอร่อยมากๆเลยเฮ้ย
ใช่ไหม
เฮ้ยแต่อันนี้อะไรอ่ะ
โอ้ยเนี่ยพอดีฉันอะไปงานรวมกิ๊กมากุ๊กกุ๊กแล้วดอกไม้เนี่ยก็คือกิ๊กแต่ละคนเขาเอาให้ฉันน่ะ ถ้าเธออยากรู้ว่ากิ๊กฉันมีกี่คนน่ะก็นับตามดอกไปเลยอุ้ยแต่ว่าอันนี้ยังไม่ครบนะบางคนป่วยไม่ได้มา
โอ้โหหนึ่งสองสาม300โอ้
นิดหน่อยกุ๊กกุ๊ก
โอ้โหนี่นิดหน่อยเหรอเนี่ย
ใช่อุ้ยว่าแต่เธอเอาอะไรให้ฉันกินน่ะ
นี่ไงช็อกโกแลตดูดีดุงดิง
โอ้ยกุ๊กกุ๊กทำแบบนี้ไม่ได้นะฉันกำลัง diet
ว้าย diet เหรอ
ใช่อุ้ยเนี่ยมันจะเข้า summer แล้วกุ๊กกุ๊กชุดบิกินี่ฉันก็ต้องใส่หุ่นมันก็ต้องเปี้ยเสียปังสิ
ว้าย
เธอมาทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
แล้วทำยังไงดีอะ
ออกกำลังกายเดี๋ยวนี้ ต้องออกกำลังกายแล้วกุ๊กกุ๊กเลิกกินเก็บ แล้วไปออกกำลังกายกับฉันเร็วดูสิโอ้ยกุ๊กกุ๊ก
อย่าเอาบุหรี่จี้เจ๊
ไม่ได้แล้วกุ๊กกุ๊กเดี๋ยวเบาหวานขึ้นเร็วไปออกกำลังกาย
เป็นผู้หญิงอะต้องมีกล้าม เพื่อนคนอื่นที่โรงเรียนชอบแกล้งดีนะเราต้องแข็งแรง เหม็นอะไรอะ แฮ่เราตรวจเองนะเฮ้ยนั่นมันของกินนี่นะ เฮ้ยลาปากอะกำลังเหนื่อยๆไปกินดีกว่า เฮ้ยอะไรก็น่ากินไปหมดเลยที่หิวน้ำอ่ะ เฮ้ยเพชรกินอย่างนี้ได้ไงอ่ะนี่มันเป็นของเส้นไหว้นะระวังผีมาหักคอล่ะ เราไม่สนใจหรอกเราแค่มาดึงมาดิ้ง
แพตตี้เราจะออกกำลังกายท่าไหนดีเหรอ
โอ้ยกุ๊กกุ๊กต้องท่าที่มันบริหารเอวอะฉันอยากแบบเอวดีอะ
โอ้โหโอเคงั้นฉันจะบริหารแขนกับขาจะได้เล็ก
มันจะดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ เฮ้ยพี่กุ๊กพี่แพท ช่วยด้วยค่ะมีผีค่ะ
ผีอะไรอีกอะคะ
ผีกำลังจะกินเพื่อนหนูค่ะ
ฮะ
ฮะผีกินเพื่อน
ผีกินเพื่อน
โอ้ยจะมารบกวนการออกกำลังกายของฉันอีกแล้วอ่ะโอ้ย
แล้วกินยังไงอะแล้วรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงอะ
โอ้
อย่าบอกนะเป็นผีโมโม่อะ
ไม่ใช่ผีมะโม่ค่ะมันคือผีสามหัว
ฮะผีสามหัวเฮ้ยแค่หัวเดียวอะก็น่ากลัวอยู่แล้วอะทำยังไงเนี่ย
อ๋อกุ๊กกุ๊กฉันมีวิธีเดี๋ยวรอฉันตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง
อะไร รอแป๊บนึงเดี๋ยวรอแป๊บนึงไม่เป็นไรนะคะ เฮ้ยผีสามหัวเหรอเฮ้ยแค่หัวเดียวก็น่ากลัวอยู่แล้วอะแล้วสามหัวเนี่ย ตัวจริงมันหลอนเฮ้ย
กุ๊กกุ๊กฉันมาแล้ว
อะไร
นี่ ของปราบผีที่หมอกล้วยให้มา
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ย จริงเหรอเฮ้ยไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราอะรีบไปดีกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเพื่อนน้องจะเป็นอันตรายนะคะรีบไปน้องนำไปเลยค่ะโอเคนำไปเร็ว
นำเลยค่ะ เดี๋ยวพี่จัดการเอง
โอ้
ตรงนู้นค่ะรีบตามมาเร็วค่ะตรงนู้นค่ะไหน
อะไรอะ
โอ้ย
ไป
ของกินแล้วเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้เหรอ
ตรงที่เราจะมาออกกำลังกายดิกุ๊ก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย นั่นมันผีสามหัวของแท้อะ
โอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยผีชั่วปล่อยเด็กเลยนะ
น้องวันนี้ค่ะมาหลบให้ น้องวันนี้
ฉันว่าฉันต้องจัดการแล้วแหละ เธอรอตรงนี้นะเดี๋ยวฉันไปจัดการมันตัวต่อตัวเอง
เพเต้สู้ๆ
โอ้ยเจ็บหยุดเดี๋ยวนี้นะผีชั่วปล่อยเด็กเลย เดี๋ยวต้องเจอนี่อย่างนี้ต้องเจอข้าวสารสิก เพียง ยังไม่ได้ผลอีกเหรอ
พี่นี่มันเข้าบุญนี่ แวะ
ข้าวบูดเหรอ อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ข้าวบูดเหรอ
บูดหมดลิ้น
บ้าหรือเปล่าเนี่ย
เก็บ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 
ข้าวสารเสกมันบูดได้ด้วยเหรอ
สงสัยอันเนี้ยต้องเป็นข้าวสารที่ไปปิกนิกกับหมอกล้วยเมื่อปีที่แล้วแน่เลยเฮ้ยมันบูดแล้วเหรอ ไม่เป็นไรคิดว่ามีแค่นี้เหรอมีอีกนี่ น้ำมนต์ เจอนี่มึงร้องแน่อิงอิงเลยนี่ เจอแน่นี่ นี่ เฮ้ยทำไมไอผีสามหัวมันไม่เป็นไรเลยอะหรือว่าน้ำพลมันไม่ได้ผลไม่เป็นไรมันต้องเจอเซตใหญ่จัดเต็มนี่
สดชื่น
มันสดชื่นตรงไหนนะมน นี่มันน้ำอบไว้เล่นสงกรานต์
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้วเก็บก่อน
บ้าอะไรพวกน้ำเล่นสงกรานต์ตอนนี้แพตตี้เต็มไหมเนี่ยเฮ้ยขอรอบนี้ขอจัดใหญ่ๆเส้นใหญ่ๆ
เดี๋ยวเจอเซตใหญ่ไฟกระพริบ นี่กระเทย กระเทียมนี่ไม่ใช่กระเทียมธรรมดากระเทียมนี่แพงด้วยค่ะเจอแน่ ฮ่าฮ่าฮ่าเจอแน่ลูกใหญ่ๆโตๆด้วย นี่ ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะ ได้กินแล้วไม่ชอบละสิ
พี่อันนี้มันผีไทยไม่ใช่ผีฝรั่ง
เฮ้ยลืมไปอันนั้นมันต้องแวมไพร์แต่นี่มันไม่ใช่แวมไพร์เฮ้ยสวยแล้วไม่มีแล้ว สวยแล้วไม่มีไหม
เฮ้ยมันอยู่ไหน
กุ๊กกุ๊กฉันว่าไม่ใช่ละมันเลงเธอ
โอ้ยชอบมันเล็งเธอนั่นแหละ
โอ๊ยไม่ใช่ถ้างั้นน้องวันแล้วแหละ
เอาส่งตัวไป
เอาส่งตัวคืนเลยค่ะ
โอ้ยไม่ได้เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยน่ากลัวมาก ว้า เฮ้ยลง มันไปยังอ่ะเฮ้ย มันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะคะขอถามหน่อยทำไมผีไอ้ตัวเนี่ยผีสามหัวเนี่ยมันถึงแค้นมากขนาดนี้คะ
ก็เพชรเขาอะค่ะกินอันนั้นนะคะที่วางอยู่ตรงนู้นนะคะ
อะไรหรอสายตาสั้นซะด้วยมันรูปร่างเป็นยังไงอะคะ
มันเป็นแบบถาดใหญ่ๆค่ะแล้วมีเนื้อมีน้ำแดงมีธูปปักค่ะ
เฮ้ย นั่นมัน
ขอบเส้น
เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้การละทำยังไงดีอะแพตตี้อย่างเงี้ยมันแค้นมากเลยนะ
โอ๊ยกุ๊กกุ๊กในเมื่อน้องเขาว่ากินอ่ะเราก็ต้องเอากลับคืนให้ผีไง
อ๋อเดี๋ยวนะเพชรกินอะไรไปคะ
อ๋อ กินน้ำแดงค่ะ
น้ำแดงเฮ้ยแล้วจะไปเอาน้ำแดงมาจากไหนอะ
เฮ้ย เฮ้ยกุ๊กกุ๊กไม่ต้องห่วง
ฮะ อะไร
เพราะฉันมี นี่ไงล่ะ
เฮ้ยกระเป๋าโดเรมอนเวอร์จะเอามาทำไมเนี่ย
ก็กะว่าจะเก็บไว้กินตอนกลางคืนน่ะซื้อมาจากเซเว่นเมื่อกี้
อ๋อ โอเคงั้นเอาเนี่ยไปแทนแล้วกัน หวังว่ามันคงจะยอมนะโอเคเอาไปคืนโอเคน้องวันรออยู่ตรงนี้นะคะ
เอาฉันอีกแล้ว
โอ๊ย